สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญนี้นะครับ กฐิน หกห้า นะครับ วันนี้ไป ลุ้นมานะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ลุ้นมา หนึ่งพัน บาทครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ที่ลงไปนะครับ เหรียญเอ้ย เหรียญนี้นะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับอันนี้เป็นพายเงินนะครับ อันนี้เป็นนะ ไอ้มหาชนวนนะครับ อันนี้เป็นมหาชนวนนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ วันนี้จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ สามเหรียญนะครับ อ่า ขออนุญาต ปิดกล่องนี้ไปก่อนนะครับ นี่ สามเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ รายการนี้นะครับ เปิดออกมาอ้าวยังไม่เจอ เป็น เป็น อันนี้เป็นมหาชนวนนะครับ มหาชนวนนะครับ มหาชนวนมวลสารนะครับ เลขโค้ดนะครับ หนึ่งสามสองเจ็ด โอ้โห ไม่เป็นหนึ่งสองสามสี่ นะครับ อันนี้เลขอะไรวะ โอ้อันนี้หนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง หลังพัดยศนะครับ อันนี้หลังพัดยศ ชนวนนะครับ โอ้โห นี่ เห็นไหมครับ โอ้รุ่นหนึ่งตั้งเป็นพันนะครับ มหาชนวน นะครับ เดี๋ยววางไว้ก่อน รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไป เหนือล่างๆนะครับ รายการนี้อ้าวเหมือนกันเปียบเลย เป็นพายเงินนะครับ เห็นไหมครับ นี่หลังยันสิบนะครับ อันนี้หลังยันสิบหรือเปล่า โอ้หลังยันสิบนะครับ เหมือนกันเป๊ะ เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ number code อันเก่าก็จะเป็น หกแปดสามนะครับ นี่เห็นไหมครับ เปรียบเทียบเลยสองเหรียญเนี่ย โอ้ นะครับพายเงินเหมือนกัน เฮ้ย คงไม่ต้องส่องนะครับ <laughs> เพราะเหรียญคล้ายกันนะครับ นะครับ เป็นพรายเงินนะครับ เดี๋ยวรายการต่อไปนะครับ รายการต่อไป เหรียญหนึ่งก็ตก ประมาณสี่ห้าร้อยนะครับ สี่ร้อยห้าร้อยนะครับ พอเล่นหากันนะครับ ถ้าเป็นเนื้อล่างๆนะครับ ชนวนเนื้อทองแดงนะครับ อันนี้เป็นยกช่อฟ้านะครับ เป็นยกช่อฟ้า เนื้อทองแดงนะครับ อ่า นี่ ข้างหลังก็จะเป็นยันนะนะครับเป็นยันนะ number code นะครับ เจ็ดสองหกนะครับ number code เจ็ดสองหกสวยนะครับ เหรียญนี้สวยนะครับเนี่ยโอ้โหดูดิ เนื้อทองแดงสวยขนาดนี้นะครับ เนื้อเงินจะสวยขนาดไหนนะครับเนี่ยโอ้โหดูดิ อือดูดิ อย่างสวยนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่ ตรงนี้ตอกอะไรวะเนี่ยขออนุญาตส่องแป๊บหนึ่ง โอ้ตอกนะนะครับอันนี้ตอกนะ เอ่อ นะนะครับ สวยนะครับสวยสวยสวยเป็นกฐินหกห้านะครับกฐินหกห้า โอ้โหเล่นหากันก็ สี่ห้าร้อยเหมือนกันนะครับ กล่องหนึ่งก็เป็นพันนะครับพัน พันหนึ่งนะครับกล่องหนึ่ง นี้ไปจับมานะครับกล่องหนึ่ง ได้มาเนื้อเดิม <laughs> ได้มาเนื้อเดิมนะครับ ชนวนกับ <laughs> ชนวนกับ พายเงินนะครับโอ้โหได้มาเหมือนกันเปียบเลย <laughs> นะครับ อืมใครที่สนใจนะครับอยากได้นะครับทักมาผมแบ่งให้นะครับ <laughs> นะครับทักมาที่เพจนะครับทักมาที่เพจก็ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมแบ่งให้ผมมีเหมือนกัน <laughs> สองคู่ นะครับมีอย่างละคู่นะครับอย่างละคู่เนี่ย ชนวนก็คู่หนึ่งนะครับพายเงินก็คู่หนึ่งถ้าใครยังไม่มีนะครับไม่อยากเช่าแพงๆนะครับมาทักมาหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมแบ่งให้นะครับ ไว้ เก็บให้ลูกให้หลานนะครับถ้าใครชอบนะครับทักมาหาผมนะครับผมเอาไม่แพงนะครับ นะครับ ส่งให้ฟรีเลยนะครับเดี๋ยวแบ่งให้เพราะผมมีเป็นคู่ นะครับ ก็ขอจบวิดีโอนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปใหม่ๆมาลงให้นะครับ สวัสดีครับ